สวัสดีค่ะ หมอแพรแพทย์หญิงปัสวีแสงชาตินะคะ อายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลยโสธรค่ะ วันนี้หมอแพรจะพาทุกคนไปทัวร์ห้องพิเศษโรงพยาบาลยโสธรนะคะ ได้ข่าวว่าเราเตรียมการอย่างพร้อมเพรียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ครบครัน มีความอบอุ่นนะคะ เหมือนอยู่ที่บ้านและที่สำคัญมีความปลอดภัยได้มาตรฐานอีกด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องฝน
คุณหมอแพรสวัสดีค่ะ
ช่วยพาคุณหมอแพรไปดูห้องพิเศษหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้โห นี่ห้องพิเศษหรือบ้านเนี่ย ข้าวของเครื่องใช้เยอะไปหมดเลยค่ะน้องฝน มีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยค่ะ
อืมสำหรับอ่าหอผู้ป่วยของเรานะคะก็จะมีอ่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลายอย่างค่ะคุณหมอก็อย่างเช่นตู้เย็นค่ะของเราก็จะมีมีน้ำเปล่าบริการสำหรับผู้ป่วยค่ะคุณหมอแล้วก็มีอ่ากาน้ำร้อนค่ะสำหรับต้มน้ำมีแก้วนะคะแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ค่ะค่ะคุณหมอส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกิ่งนะคะกิ่งฉุกเฉินสำหรับอ่ากดเรียกพยาบาลเวลามีกรณีฉุกเฉินอะไรค่ะจะอยู่ใกล้หัวเตียงนะคะแล้วก็สำหรับเตียงของเรานี่ก็จะเป็นเตียงไฟฟ้านะคะสามารถปรับระดับได้นะคะแล้วก็ยกขึ้นสามารถปรับศีรษะได้แล้วก็ปรับด้านท้ายได้ด้วยค่ะ
แล้วตู้นี้ล่ะคะ เอาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย
อ๋อตู้นี้จะเป็นตู้ข้างเตียงค่ะคุณหมอจะเป็นตู้สำหรับเก็บเอ่อสิ่งของเครื่องใช้ที่คนไข้ใช้บ่อยๆค่ะคุณหมอค่ะ
ดีเลยค่ะ เหมาะเจาะกับจังหวะเสียบชาร์จแบตพอดีเลยแล้วตู้นี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะมีปลั๊กไฟใกล้ๆตู้นี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะคุณหมอ
โอ
สามารถเก็บขอ้งได้ค่ะ
เยอะมากจริง
ตู้กว้างมากค่ะ
ๆ อันนี้เป็นประตูที่เปิดไปดูอะไรคะตรงเนี้ย
อ๋อส่วนนี้นะคะคุณหมอจะเป็นอ่าส่วนระเบียงค่ะด้านหลังของห้องพิเศษ
โอ้ ว้าว โอ้โห นี่คือวิว คันคากพญานาค นี่คือแลนด์มาร์คยโสธรเลยนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่คือเราแบบมาอยู่โรงแรมหรือโรงพยาบาลกันแน่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะแล้วก็ญาติสามารถนั่งกินข้าวแล้วก็ชมวิวได้ด้วยค่ะ
ที่ห้องพิเศษของเรามีทีวีให้คนไข้ดูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของเราจะเป็นเคเบิลทีวีค่ะจะมีรีโมทให้คนไข้พร้อมด้วยแล้วก็สำหรับเคาน์เตอร์ทีวีตรงนี้นะคะจะมีลิ้นชักอเนกประสงค์ค่ะสามารถเก็บของได้ด้วยค่ะ
อืม เยี่ยมเลย
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณหมอไปดูห้องน้ำของเรานะคะคุณหมอเราภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ
โอเค ไป
ค่ะสำหรับห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ที่เราจะเน้นมากก็คือความปลอดภัยของคนไข้นะคะ ก็คือตรงชักโครกเราจะมีราวสำหรับจับนะคะ แล้วก็มีกิ่งสำหรับกดเรียกเจ้าหน้าที่ในกรณีที่เกิดฉุกเฉินขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกของเราก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีกระดาษทิชชู่นะคะ มีอ่างล้างหน้ากระจกพร้อมให้คนไข้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับห้องพิเศษของเรานะคะ ก็จะมีบริการอาหารทั้งหมดจำนวน สาม มื้อนะคะ โดยในมื้อเช้านะคะ ผู้รับบริการสามารถเลือกอาหารได้นะคะ เราจะมีเมนูมาให้ค่ะ อาหารของเรานะคะ จะได้รับการดูแลจากกลุ่มงานโภชนาศาสตร์นะคะ โดยจะคำนวณพลังงานให้เหมาะสมกับคนไข้ แล้วก็ให้เหมาะสมกับโรคของผู้รับบริการด้วยค่ะ ค่ะสำหรับทางส่วนกลางของเรานะคะ ก็จะมีตู้ไมโครเวฟนะคะสำหรับอุ่นอาหารไว้ให้คนไข้แล้วก็ญาติได้ทานนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทัวร์ห้องพิเศษโดยหมอแพรกับน้องน้ำฝนนะคะสำหรับวันนี้ใครที่มีข้อสงสัยอยากจะจองห้องพิเศษ อยากจะซักถามเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวขณะที่อยู่ห้องพิเศษ และก็อยากจะติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ไว้รอตอบอยู่แล้วค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อก็อยู่ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะ โรงพยาบาลยโสธรเอื้ออาทรทุกชีวิต สวัสดีค่ะ